ถ้าเราจะใช้ได้คนแบบ
น้องนิชา
ท่านรองชัดชัยอยากอยู่ใกล้กับคุณนายนานๆเรารู้ดีถามเรา
นี่ ถามก่อนว่าเขาจีบกันตอนไหนเขาเป็นอะไรกัน
เขาจีบกันตอนไหนคะ
สัมภาษณ์เจ้าบ่าวเจ้าสาว
เดี๋ยวรายการนี้คือสัมภาษณ์เจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะรอเดี๋ยวนะคะแขกรับเชิญเชิญล้วงค่ะเชิญล้วง
ล้วงตู้นะครับ
รถตู้เย็นจักรยานมอเตอร์ไซค์พัดลมมีแฟนยังคะ มีแล้วนะหน้าตาหล่อแบบนี้เหลือได้ยังไง
อะไรดีครับ
เท่าไหร่
พัดลมครับ
พัดล
ได้แฟนพัดลมครับถ่ายรูปยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ม ค่ะ
ถ่ายรูปครับเย้เย้เย
เราจะไม่ลงจากเวทีนี้นะคะจนกว่าจะได้จักรยานยนต์
้
ขอคนอีกรอบหนึ่งคนอีกรอบหนึ่ง
หนูน้อยอยากให้ได้มอเตอร์ไซค์นะลูกนะ
อาจจะลูก รางวัลใหญ่ต้องมาปึ้ง
ถ้ามอเตอร์ไซค์ไม่ออกเราจะไม่ลงจากเวทีนี้ คนมองไปรอแล้ว สามคันสามคันมอเตอร์ไซค์สามคัน
สามคันยังไม่ออก
เอาโจมเรามาเชียร์
หนึ่งสองพัดลม
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ มากริ๊ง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 
โอ้ ถ่ายรู
ถ่ายรูปค่
ป
จากกศน.อำเภอปากพยอมนะครับขอบพระคุณด้วยนะครับด้วยการยังไม่ออกเลย
ะ
มาดูรางวัลที่จะออกเป็นลำดับต่อไป
ลุ้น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  มอเตอร์ไซค์จักรยาน
เย้เย้
ยนต์
จักรยานครับ
จักรยานโอ้
ท่านรองผู้ว่ามาดูเลยว่าทำไมคุณนายยังไม่ได้กลับเข้าไป
ถ่ายรูป
จับรางวัลไม่หยุดเลยค่ะท่านรอง
ถ่ายรูปถ่ายรูปยิ้มครับยิ้ม ออกไลฟ์สดครับออกไลฟ์สดออกไลฟ์สด
มาแล้วนะคะ
โอเค มีกล้องมาด้วยนะครับ
รางวัลใหญ่อยู่
จักรยานยนต์
น้องจะเอาอะไรน้อง
เฮ้ยเขาต้องเอาจักรยานยนต์สิ
อ๋อได้
เป็นผมจักรยานยนต์
จะได้เอาให้กุญแจ
มาลุ้น
กรี๊ดหน่อยเร็ว
หนึ่งสอง
จักรยาน
จักรยาน
กันที่31
มาถ่ายรูปพี่อภัยไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดอยู่ติดตามได้นะครับ
ค่ะ
หนึ่งอย่างได้หนึ่งชิ้นครับ
อย่าดมอย่าดมครับลึกๆครับลึกๆ
เป็นหลอดยาดมครับหนึ่งหลอดหนึ่งหลอดครับหนึ่งหลอด ได้มาแล้
โอเค
วดูสิครับว่าพี่จะได้รางวัลอะไรกลับบ้างวันนี้เรามาลุ้นกัน
อะไรเอ่ย
เป็น
ตุ๊กตาใหญ่ครับ
ตุ๊กตาใหญ่โอ้โหมาด้านนี้เลยครับเย้เย้เย
คุณพี่เอากระเป๋ามาใส่ อันนี้เป็นตุ๊กตาควายเลจากทะเลน้อยนะครับ
้ ไปเลยจากทะเลน้อยขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
30ผมซื้อ03
ท่านเล่นหวยด้วยเหรอ
ไม่ได้ซื้อ
ว่าไปแล้ว
โนโนโนอันนู้นก็สาธิตนะคะ
นี่เชียวลูก
วนวนเพียงเพียงเพียง
อาจจะ
เดี๋ยวนี่เสกคาถาหรืออะไร
พิธีกรเราไม่ได้หยุด3 ชั่วโมง
พิธีกรลืมกินยาครับ
พิธีกร5 วันรวดแล้วนะคะ โจมของเรา
ได้
จักรยานยนต์
ยน
จักรยานไม่ยนต์ครับ
ครับมือสั่น
โอ้
โอ้
รวยรวยนะคะ ท่านรองนายกเราของเรานำรางวัลใหญ่มาจริงๆ
ได้แล้วมั่นใจแล้วโอเค
มั่นใจนะ
มารัวรัว
รางวัลที่ได้
เป็นจักรยานครับ
โอ้ จักรยานจักรยาน
โอเคนะครับ
มันจะหนักเดี๋ยวยกลงไม่ได้
ถ่ายรูปครับ
ให้ผมแล้ว ถ่ายรูป ถ่ายรูปหน่อยคุณแม่มาด้วย
โอเคครับ คุณพี่อสพัดลมนะครับพัดลมพัดลมพัดลมครับ
โอ้ได้พัดลมจากวิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุงค่ะ
ขอบคุณจากวิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุงนะครับ
ได้เอาไป
เลยนะครับ
ถ่ายรูปสวยๆน่ารักน่ารักเย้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  ก่อนเดี๋ยวมันจะขัดข้าวใจ
มันจะล่วงเข้าไปข้างในหรือเปล่า
เดี๋ยวสร้อยทองร่วงอยู่ข้างใน
แอบดูนิดนึง
นี่ทุกคนช่วยกันลุ้นนะ ลุ้นว่าอย่าให้ได้
ได้เมียเอ้ยแฟน
ไม่ใช่
อยากได้
อ๋อไม่ใช่เหรอคะ
โอเค
อะไรคะ
จักรยานครับ
จักรยานแม่เนาะ
เฮ้ยแถมแฟน
เชิญค่ะ
เชิญครับท่านรองนายก
นี่น้องเขาบอกว่าขอแฟนได้ไหม
ยนอยู่ที่ยายค่ะยนอยู่ที่ยายค่ะ เชิญท่านรอง
เฮ้ยยนอยู่ที่ยายหมายถึงอะไรลูกเขาไม่เข้าใจ
จักรยานแล้วยนค่ะ
ยนหมายก็ ยนหมายคนหมายแล้วแสดงว่าคนใต้แท้
รองนายกเราของเราสวยนะ
โอเคถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูป
เลยเย้ จักรยานเราไปแล้วหนึ่งรางวัลน่ารักมากครับ มา
ได้
เฮ้ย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 
ไม่เหนื่อยเชียร์ อะไรยาดมเป็นลมแล้ว
ไหนคนเมือง
อะไรนะครับ
จริง
เป็นเครื่องปั่นครับเครื่องปั่น
เครื่องปั่น
โอ้โห
เลย
อยากได้มอเตอร์ไซค์อ่ะ แม่อยากจะลุ้นว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ อะไรคะ
โอ้ย
จักรยานครับ
จักรยาน
โอ้ดีใจด้วย
ดีใจดีใจ
ลูกล้วงลึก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 อีก
โน่นคิวอีกสาม
แดงก้อนแดง
หยิบมาเลย
อะไรที่มันแปลกๆลูกใหญ่ๆอะ อะไรที่เป็นหลอดๆมาแล้ว
น่าจะเป็นจักรยาน
ลุ้นลุ้นลุ้น
ลุ้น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 
ล้วงนานน่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะเนี่ย
พัดลมครับ
มอเตอร์ไซค์ยังอยู่มอเตอร์ไซค์ยังอยู่มอเตอร์ไซค์ยังอยู่
มอเตอร์ไซค์
สวัสดีครับ
ต้องมีสักคันแล้วแหละตอนนี้
ถ่ายรูป มาไลค์หน่อยมาลงมา โอ้ยสุดยอด สวยงามทีเดียวครับ
หยุดเลยครับ
เป็น
จักรยานไม่ยนต์ครับ
จักรยาน
จักรยานยนต์
เลยค่ะ
แต่เอาไปให้ลูกให้หลานได้
สวย มีลูกหรือยังคะ
ให้ลูกให้หลานได้
อ๋อมีหลานให้หลานนะคะมีแฟนหรือยัง
ให้หลานครับให้หลาน
อ๋อแฟนก็มีแล้ว
แฟนก็มีแล้ว ไม่เหมือนรู้จักกันน้อยโอเคแบบเดียวเดี๋ยวถ่ายรูปเลยเป็นท่านโยนมาครับด้านนี้ครับด้านนี้ด้านนี้
นั่งเลยครับ
ไม่จะนั่งก่อน
ให้หลานนั่งเลยให้หลานนั่ง
ให้หลานนั่งให้หลานนั่ง ถ่ายรูปจนได้กันเรียบร้อยแล้วโอเค พ่อแม่โอ้โหแม่ยังสวยอยู่
โอ้โห
หลวงให้ได้มอเตอร์ไซค์นะลูก
อ้าวมอไซค์มันอยู่ตรงไหนกันนะ มอไซค์มันอยู่ตรงไหนกันเอ่ย จักรยานครับ
จักรยานอีก
จักรยาน
วันนี้เราแจกจักรยานรัวมากเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรรางวัล27 คันแล้ว
เฮ้ ขอบคุณครับ
โอเคครับต่อไปครับต่อไปเลย
เฮ้
ให้แม่
คุณแม่คุณแม่คุณแม่จับคุณลูกลุ้น
จักรยานหน่อยอ่ะจักรยานยนต์อ่ะ
คุณแม่ลุ้น
คุณแม่ช่วยวนให้ได้จักรยานยนต์หน่อยสิ
อย่าได้กรี๊ดค่ะเราอยากกรี๊ด
3 คันเนี่ยคุณแม่
มือสั่นน่าจะเป็นจักรยาน
มือสั่น ยนต์
ยนต์
พัดลมครับ
ได้ครับ
จากอำเภอป่าบอนนะครับ
มาลูกมาถ่ายรูปถ่ายรูปร่วมกันนี่ครับนี่ไปเลยเย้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  น่ารักมากน่ารักมากครอบครัวชื่น
สิครับชมครับ
แม่ว่าเป็นอมลูกอมฟันหล่อเลย
เฮ้ยดีใจด้วย
ดีใจดีใจ
ลุ้นครับลุ้นครับ
มอไซค์หน่อยเร็ว
อะไรครับรางวัล
มอไซค์
พัดลมครับ
ฮัลโหล
พัดลมกลับบ้าน
ยังไม่มีแฟนยัง
ไม่ต้อง อยากได้อะไรนะ
อยากได้แฟน
อยากได้แฟนโอ้ยพอเข้าหัวแบบแข้งเข้าหัวเข้านิ้วมือจอเมียแล้ว ได้แฟนคืนนี้โอ้ยกอดทั้งคืนกอดทั้งคืนถ่ายรูปสวยๆรูปยิ้มยิ้มให้กล้องยิ้มให้กล้อง
เอาจับจับ
หยิบแนมได้เลยครับ
โอเคมาเลยครับคุณน้องครับหยิบมาเลยครับมา
มอไซค์หน่อยน้องพี่อยากลุ้นมอไซค์
เอาละเอาละมาให้คุณพี่คนสวย เอาละครับมาลุ้นกันจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์ หรือว่าตู้เย็น
เป็นแฟนนะครับพัดลมครับ
ได้เป็นแฟนมาถ่ายรูปร่วมกับแฟน
ตัวน้อง น้องอยากปล่อยน้องเชื่อพี่ต้องเปิดตัว
แต่
เชิญน้องไปใกล้แฟนเลย
น่ารักอยู่ขึ้นมาโชว์ตัวเลยอ้าว
ไปยืนใกล้แฟนเลย
นี่เราเป็นแฟนกันถ่ายรูปเราเป็นแฟนกันน่ารักมากครับขอให้ชีวิตครอบครัวแล้วก็
จากสหมอเตอร์เซลพัทลุง
อันนี้รักโชคเหรอ
ใช่ครับอยากได้บ้างเลยนะ
อยากได้มานานแล้วใช่ไหม ไปซื้อได้ที่ร้านอย่ามาพูดเหมือนกัน นะครับก็
เรียนเชิญนะครับ
ตอนนี้หน้า นาวากาชาดของเราก็
เร็วมา นะคะ20 บาทช่วยกาชาด
มากด้วยพี่น้องประชาชน
ตอนนี้ที่บูธจำหน่ายนาวากาชาดนะครับเต็มไปด้วยผู้คนนะครับหนาแน่นแล้วก็ใน อาคารไม่ใช่อาคารสิในโดมนี้เช่นกันนะครับ มีคลิกไหมครับ
ต้องบอกว่าต้องกราบขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับที่ว่าให้การสนับสนุนช่วยเหลือกิจกรรมกาชาดของเรา
ใช่ครับ ใช่ครับต้องบอกว่า
เหมือนสโลแกนที่ว่ากาชาดช่วยเรา
กาชาดช่วยเราเราช่วยกาชาดนะครับแล้วก็
เรียนรู้ความทุกข์กัน
ช่วยคนเมืองลุง
และก็พี่น้องทั่วโลกด้วยเพราะว่า
ใช่ครับ
กิจกรรมของเรากาชาดที่ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยไม่ใช่เฉพาะพัทลุง
ถูกต้อง
แต่มีทั่วโลก
ทั่วโลก
เรามีทั่วโลกเลยเรากาชาดไปที่ไหนเจอเครื่องหมายกาชาดเครื่องหมายบวกสีแดง
คือเครื่องหมายแห่งการให้
ใช่
นะ
ท่านเดือดร้อนอยู่ตรงไหนสามารถที่แจ้งขอความช่วยเหลือได้ทุกที่
ทุกที่ทุกเวลา
ไปที่ไหนก็ได้
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่ศาสนานะ
ไม่ใช่ทุกโลก
พูดได้ไหม
เชิญครับคุณแมวยังไม่ได้พูดเลยนะ เขาพูดจะเจอเพราะ จะกินน้ำนะครับคุณแมวโซโล่เลยครับ
บรรยากาศตอนนี้นะคะ ชาวพัทลุงเรา มีจิตอาสามีน้ำใจจิตใจดีงามนี่คุณแมวเห็นผู้ปกครองคุณแมว ลูกมาไหมคะ โอ้ ลูกศิษย์คุณแมวมาด้วย ซื้อเลยลูกอยากให้ได้รางวัล